เราไปดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด นะครับรัสเซียล่าสุดนี้รัฐบาลก็เตรียมทุ่มงบประมาณ
ครับ
แปดหมื่น ล้านบาท เพื่อช่วยในการจัดการแข่งขันครับ
อืม
ค่ะทางด้านรัฐบาลรัสเซียแถลงอย่างเป็นทางการในที่ประชุมรัฐสภาดูมาของรัสเซีย อนุมัติงบประมาณจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นงบผูกพัน
ครับ
สาม ปีก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ไปจนถึง สองพันสิบเก้า อย่างเป็นทางการ รวมทั้งสิ้นค่ะเป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ โดยงบประมาณนี้จะเป็นการจัดสรรงบประมาณใน ห้า หมวดรายจ่ายที่เกี่ยวข้อง ทางด้านวัฒนธรรม พละศึกษา กีฬา เยาวชน รวมไปถึงการท่องเที่ยวรวมกันนะคะ งบประมาณทั้งหมดนั้นเป็นค่าก่อสร้างและค่าปรับปรุงสนามการแข่งขัน สนามฝึกซ้อม การพัฒนาสถานที่ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เป็นงบประมาณด้านการจัดการแข่งขันอีกด้วยค่ะ
ครับลงทุนสูงมากๆนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท หรือประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่าเมื่อครั้งที่รัสเซียได้จัดโอลิมปิกเกมฤดูหนาวเมื่อปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับการจัดเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ครั้งนี้นะครับเป็นการจัดครั้งแรกของรัสเซียและยุโรปตะวันออก โดยขณะนี้กำลังก่อสร้างฟุตบอลใหม่สนามฟุตบอลนะครับอีก เก้า แห่ง รวมกับสนามเดิมที่มีอยู่ เจ็ด แห่งนะครับโดยมีสนามลุสนิกิสเตเดียมนะครับที่มีความจุที่ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปด ที่นั่ง นอกจากนี้สนามกีฬาโอลิมปิกโซชิที่สร้างไว้ในโอลิมปิกฤดูหนาวเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับจะเป็นหนึ่งในสนามที่แข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วย จะมีขึ้นวันที่ แปด มิถุนายน ถึง แปด กรกฎาคม หนึ่ง เดือนเต็มนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือ สองพันสิบแปด นะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ เราคาดกันว่าสนามลูจนิกี้เนี่ยน่าจะเป็นสนามที่ใช้ในการเปิดการแข่งขันเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
น่าจะไม่มีปัญหาเหมือนตอน
อืม
แข่งขันริโอนะในในช่วงของการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี
<laughs> ครับ
สองพันสิบสี่ นะครับ